เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 13 มิถุนายน 2566 เราจะมาอัปเดตเช็คผลอุทธรณ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งมีการประกาศไปแล้วเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนนะคะ และสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือ welfare.mof.go.th คลิปนี้เราจะมาอัปเดตตารางการยืนยันตัวตนนะคะ หลังจากที่กระทรวงการคลังได้ประกาศผลอุทธรณ์ไปแล้วนะคะ ว่าเริ่มใช้สิทธิ์ได้วันไหนบ้าง และได้รับสิทธิ์ย้อนหลังกันกี่เดือนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ มาอัปเดตตารางการยืนยันตัวตนรอบอุทธรณ์กันนะคะ เริ่มที่ยืนยันตัวตน 12 มิถุนายนถึง 26 มิถุนายน 66 นะคะ วันที่เริ่มใช้สิทธิ์จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ 1 กรกฎาคม 66 สิทธิ์ที่จะได้ย้อนหลังนะคะ เดือนเมษายน พฤษภาคม มิถุนายน รวม 3 เดือนย้อนหลัง ยืนยันตัวตน 27 มิถุนายนถึง 26 กรกฎาคม 66 นะคะ วันที่เริ่มใช้สิทธิ์ก็จะเป็น 1 สิงหาคม 66 สิทธิ์ที่จะได้ย้อนหลังก็คือตั้งแต่เมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม รวม 4 เดือนย้อนหลัง วันที่ยืนยันตัวตน 27 กรกฎาคม ถึง 26 สิงหาคมนะคะ วันที่เริ่มใช้สิทธิ์ก็จะเป็น 1 กันยายน 66 และสิทธิ์ที่จะได้ย้อนหลังก็จะเริ่มตั้งแต่เมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม และสิงหาคมย้อนหลัง 5 เดือน ยืนยันตัวตน 27 สิงหาคม ถึง 26 กันยายน 66 นะคะ วันที่เริ่มใช้สิทธิ์ 1 ตุลาคม 66 สิทธิ์ย้อนหลังที่จะได้รับนะคะ ก็ตั้งแต่เมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม และกันยายน 2566 รวมย้อนหลัง 6 เดือน และท้ายสุดยืนยันตัวตน 27 กันยายน 2566 เป็นต้นไปนะคะ วันที่เริ่มใช้สิทธิ์ก็คือวันที่ 1 ของเดือนถัดไปนะคะ ไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะคะ ซึ่งตารางการยืนยันตัวตนรอบอุทธรณ์จะมีช่วงที่ยืนยันตัวตนระหว่าง 27 สิงหาคมถึง 26 กันยายนนะคะ โดยวันที่เริ่มใช้สิทธิ์ 1 ตุลาคมจะได้รับย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ ก็คือสูงสุด 6 เดือน โดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติที่ได้รับสิทธิ์ที่ดำเนินการยืนยันตัวตนภายใน 26 กันยายน จะได้รับวงเงินสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐย้อนหลังตั้งแต่เมษายน 66 เฉพาะวงเงินในส่วนของการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านธงฟ้านะคะ และร้านอื่นๆ ตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดจำนวน 300 บาทต่อคนต่อเดือนเท่านั้น กรณีมีวงเงินคงเหลือจะไม่มีการสะสมไปในเดือนถัดไปนะคะ เพราะฉะนั้นต้องซื้อให้หมดให้ครบภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ